รองนายกอนุทินพร้อมทีมลงพื้นที่เขต 3 ช่วยผู้สมัครอดีตสสกุ๊กขอคะแนนกลับเข้าไปสภาสารงานต่อ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณสนามโรงเรียนบ้านพระแท่นดงรังวิทยาคารอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีพรรคภูมิใจไทยได้เปิดเวทีปราศรัยย่อยในช่วงโค้งสุดท้ายช่วยผู้สมัครเขต 3 เบอร์ 9 นายยศวัฒน์ มาไพศาลสินอดีตสสของพรรคภูมิใจไทยโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคนายชาดาไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานีรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายสุภชัยใจสมุทรโฆษกพรรคคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์โดยนายยศวัฒน์ มาไพศาลสินผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยได้พูดถึงผลงานที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องการดูแลประชาชนทั้งประเทศที่ป่วยโรคไตได้ฟอกไตฟรีและขอโอกาสประชาชนกุ๊กเลือกเบอร์ 9 เขต 3 อีกครั้งเพื่อขอเข้าไปสารงานรับใช้ดูแลประชาชนต่อนายยศวัฒน์หรือกุ๊กกล่าวทิ้งท้าย
เฉพาะพระแท่นกับตะคำเองเพราะว่า ตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมาก่อนที่ จะ หมดวาระหรือว่าก่อนที่จะยุบสภา ตัวกุ๊กเองครับได้เดินทางไปทุกตำบล และเกือบทุกหมู่บ้าน แต่ดันยุบสภาเสียก่อน ยังไม่ได้ก้าว มาบอกยังไม่ได้ก้าวมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนแทนคนไทยทั้งประเทศ ขอบคุณแทนคนไทยทั้งประเทศเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าทุกคนให้โอกาสกุ๊กครับ ให้กุ๊กได้เป็นสส ในครั้งที่แล้วไปกับกุ๊ก พระท่านที่บอกว่าเป็นที่ดินอุทยานมาเท่านั้นครับแต่ ชีวิตของคนเราทุกคนครับผมภูมิใจมากที่ทำให้บ้านเราครับขอบพระคุณครับ
คุณมนัญญาไทยเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวว่าตนเองเป็นชาวตำบลท่าเรือพระแท่นมาแต่กำเนิด จะไม่ทิ้งบ้านเกิดต้องตอบแทนบุญคุณคนท่าเรือที่ให้ตนเองเติบโตมาได้ทุกวันนี้ฝากประชาชนช่วยสนับสนุนนายยศวัฒน์หรือกุ๊กคนตั้งใจทำงานได้กลับเข้าไปสารงานต่อเพื่อคนเมืองกาญและประชาชนทั่วประเทศด้วยคุณมนัญญากล่าวทิ้งท้าย
พี่แดงกำลังใจที่ดีที่สุดเลยค่ะ ค่ะก็กุ๊กเป็นที่ทราบดีว่าเขาเป็นสสรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่พรรคภูมิใจไทยจะทำความสำเร็จให้จากกาญจนบุรีที่เป็นของเราและเรียกใช้ง่ายเพราะว่าสสนี่แหละค่ะที่จะเป็นตัว นำความทุกข์ความยากลำบากให้กับ พี่น้องนำสู่ให้กับรัฐมนตรีเพราะว่ารัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยคือต้องรับใช้สสสสรับใช้พี่น้องประชาชนอันนี้เป็นความสมบูรณ์แบบของพรรคภูมิใจไทยนะคะวันนี้เราคงจะมาพบปะกันเล็กๆน้อยๆ
นายชาดาไทยเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคพูดถึงการเมืองไทยโดยเฉพาะป้ายหาเสียงข้างทางเขียนข้อความด้วยนโยบายมากมายสุดท้ายทำได้หรือไม่ยังไม่ทราบเห็นแล้วอนาจใจ4 ปีที่ผ่านมานักการเมืองชอบโกหกเพราะคนไทยลืมง่ายให้ประชาชนลองนึกกันว่าเมื่อ4 ปีที่ผ่านมาพรรคการเมืองพูดอะไรไว้บ้างพูดแล้วได้ทำตามที่พูดไหมสำหรับพรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำแล้วเกิดอะไรขึ้นพรรคการเมืองที่เป็นพันธมิตรกับเราเป็นศัตรูทันทีพรรคภูมิใจไทยตนเองเป็นผู้ผลักดันให้ทำเรื่องกัญชาเพราะกัญชารักษาโรคได้หายขาดได้ชัดเจนและพรรคภูมิใจไทยชัดเจนหลังเลือกตั้งพรรคอันดับ1ต้องจัดตั้งรัฐบาลได้หากไม่ได้ให้อันดับ2หากไม่ได้อันดับ3และหากไม่ได้อีกให้ยุบกลับไปให้ประชาชนเลือกใหม่ชัดเจนไหมนายชาดากล่าวทิ้งท้ายการจัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 นี้อย่างชัดเจน
พี่น้องครับ การเมืองเมืองไทยเนี่ย ท่านเห็นไหมครับป้ายข้างทางเนี่ย เยอะหมด โอ้โหโม้กันทุกพรรค โม้กันแบบเห็นแล้วก็อเนจอนาถใจ4 ปีที่แล้วที่นักการเมืองที่ชอบโกหกเพราะอะไรนึกดูว่าเมื่อ4 ปีที่แล้ว พรรคต่างๆพูดอะไรไว้บ้าง พูดแล้วทำตามที่พูดไหม ผมเองให้ท่านกลับไปนึกเอาแต่สำหรับพรรคภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทย พูดแล้วทำครับเราใช้คำพูดนี้ว่าพูดแล้วทำเกิดอะไรขึ้นครับ มีแต่คนมาลุมเราพันธมิตรเราก็มาลุมเรื่องแรก เราทำเรื่องกัญชา เราบอกว่าผมอยากจะพูดคนที่น่าสงสารที่สุดคือใครรู้ไหมครับผมเนี่ยอยากจะออกสื่อมาก
นายสุภชัยใจสมุทรกล่าวถึงตามเจตนารมณ์บัญชีรายชื่อแล้วยกให้นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30มีพรรคการเมืองหลายพรรคที่เสนอชื่อมาเป็นนายกฝากประชาชนกลับไปทบทวนว่ามีไม่กี่คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ประเทศไทยที่ผ่านมาเคยประสบปัญหาความขัดแย้งแบ่งสีแบ่งพวกประท้วงบ้านเมืองปิดถนน จนบ้านเมืองไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้มันควรจะจบอยู่ตรงนี้จบเรื่องความขัดแย้งคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ต้องพร้อมจะดุเดือดพร้อมที่จะรบควรจะมีบุคลิกประนีประนอมตอนนี้มีพรรคการเมืองออกมาประกาศแล้วหากได้มาเยอะแล้วไม่ได้เป็นรัฐบาลบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟอีกรอบนายศุภชัยกล่าวทิ้งท้ายนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยขอบคุณประชาชนที่สละเวลาเดินทางมาร่วมฟังการปราศรัยในครั้งนี้พูดถึงนายยศวัฒน์ว่ามันไม่น่ารักกับผมเท่าใดนักแต่มันจงรักภักดีซื่อสัตย์ต่อประชาชนชาวอำเภอท่ามะกาพนมทวนท่าเรือกาญจนบุรีที่เลือกไอ้กุ๊กเข้ามาเสมอที่ต้องเรียกไอ้กุ๊กว่ามันเพราะเป็นน้องสุดที่รักของผมหากไม่เรียกเช่นนี้มีปัญหาแน่และมาตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงนโยบายกับพี่น้องประชาชนตรงนี้แล้วเพราะทุกคนพูดไปหมดแล้วขอฝากกุ๊กเข้าสภาอีกรอบเหมือนถูกรางวัลที่1อีก4ปีซ้อนเพราะว่าหวยของกุ๊กไม่ใช่เอาเงินไปให้แต่กุ๊กจะทำให้สุขภาพดีขึ้นหากทำให้พรรคภูมิใจไทยกลับเข้ามาเป็นรัฐบาลอีกรอบหนึ่งเมืองกาญจะมีโรงพยาบาลที่มีเครื่องดูแลการรักษาโรคมะเร็งไว้ดูแลประชาชนรวมถึงโรงพยาบาลทั่วประเทศด้วยลดความเสี่ยงลดการเสียชีวิตเพราะมะเร็งเป็นแล้วมันเร็วมากไม่ต้องไปเข้าคิวการเข้าคิวเป็นเรื่องสำคัญมากมะเร็งมันเร็วกว่าคิวที่เรารอมากเมื่อกุ๊กได้กลับเข้าไปในสภาเขาเป็นแรงผลักดันให้วัยรุ่นที่อายุเกิน60ปีมีสุขภาพแข็งแรงแถมมีกรมธรรม์ประกันชีวิตหากตัวเองตายเมื่อไหร่ก็มีมรดกให้ลูกหลานเพิ่มอีก 100,000 บาทนายอนุทินกล่าวทิ้งท้ายหากได้เข้าไปเป็นรัฐบาลจะดำเนินการให้กับประชาชนในเรื่องนี้
3,000% นะครับ ถ้าพี่น้องอยากจะตบมือตบเลยที่ ไม่ต้องเขิน เวลาจะตบมือให้ใคร เห็นไหม ทดสอบได้เลยว่าใครเล่นหวยก็พูดตรงนี้รู้เลยเล่นกันทั้งวงนี้เลยใช่ไหม นะครับ แต่ วันที่14นี้ ขอเลขตัวเดียวแต่ออกสองครั้งนะ เลขหนึ่งคือเลข7เลขที่สองคือเลข8ยศวัฒน์มาไพศาลสินครับเอ้ยขอโทษทีเลข9โอ้ย นี่แหละเวลามีบัตรสองใบมันมึนอย่างนี้ทุกทีเอาใหม่ เลขพรรคบัตรสีเขียวเลข7เลขคนปุ๊กยศวัฒน์มาไพศาลสินบัตรสีม่วงเลข9ครับผม เดี๋ยวผมจะลงโทษตัวเองด้วยการกินไส้กรอกย่าง5ไม้ครับ เพราะว่าทำความผิดมหาศาลที่เอ่ยชื่อเบอร์น้องเขาผิดผมนี่กำลังลดความอ้วนอยู่นะครับลดไปแล้ว3 กิโลรู้สึกตัวเองสลิมหล่อแต่วันนี้ เอ่ยชื่อเบอร์น้องเขาผิดจริงๆเขาเบอร์9เบอร์9สีม่วงครับเดี๋ยวขอลงโทษตัวเองวันนี้ไม่งดอาหารเย็นครับ ท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์ นะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านศุภชัยใจสมุทรนะครับกำนันบอย นะครับ ท่านได้ พบปะกับพี่น้องแล้วก็บอกถึงเรื่องของนโยบายที่พี่น้องชาวเมืองกาญท่ามะกาพนมทวนจะได้อะไร ไปหมดแล้ว ผมมาตรงนี้ไม่ต้องพูดนโยบายกับพี่น้องหรอกครับ พี่น้องได้กุ๊กคนเดียวนะครับเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง4 ปีซ้อนครับ เพราะคำว่าหวยของกุ๊กคือไม่ใช่เอาเงินมาให้พี่น้องคนละหมื่น 20,000 ล้าน2 ล้าน แต่กุ๊ก เขาจะทำให้พี่น้องถูกหวยคืออะไร พี่น้องจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พี่น้องจะมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นพี่น้องจะมีโรงพยาบาลที่คอยดูแลสุขภาพของพี่น้องแล้วรักษาทุกโรคได้ไม่ต้องเดินทางไปไกลๆหน้าที่จะถึงนี้นะครับเข้าคูหากา2 เบอร์7 พรรค9 คนขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณจริงๆครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณท่าน